ใหม่ล่าสุด MG Maxus 9 ครับทำให้จอหน้าเดิมเล่น YouTube Netflix TV Online และตัวนี้นะครับ พิเศษสามารถส่งภาพไปจอหลังได้ด้วยครับ สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio ครับ คลิปนี้เรามาชมกับรถครอบครัวไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ MG Maxus 9 ครับ เข้ามาใช้บริการในการทำให้จอหน้าเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแต่คุณสามารถทำให้เป็นระบบ Android ด้วยกล่อง CarPlay Box ตัวนี้ ด้วยการเชื่อมต่อเพียง USB เราชมครับว่าทำงานยังไงครับผม รูปแบบการเชื่อมต่อนะครับ เราใช้กล่องที่เรียกว่า CarPlay Box ตัวเล็กๆแบบนี้ครับ เป็นการเชื่อมต่อผ่านทาง USB เข้าไปจริงๆ แล้วเวลาติดตั้งเนี่ยเราจะซ่อนด้วยนะครับผม ทีนี้ตัวจอเดิมเนี่ยครับก็จะทำงานลักษณะเดิมทุกอย่าง แล้วก็ตัวไอคอนของ CarPlay เนี่ยกดเข้าไป คือกล่องนี้ครับทำหน้าที่ในการที่จะไปหลอกระบบนะครับทำให้ตัว CarPlay Standard ของรถเนี่ยก็สามารถใช้อย่าง YouTube เนี่ยครับมี Netflix TV Online มี Play Store นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมได้ กล่องนี้ครับใช้ Wi-Fi เชื่อมต่อนะครับ หรือว่าเราจะเอาซิมมาใส่ก็ได้ รวมถึงเรามีพวกการ์ด micro SD เนี่ยก็สามารถใส่ไฟล์ที่เป็นออฟไลน์ เล่นพวกวิดีโอฟังเพลงก็ได้เช่นกันครับ พื้นฐานง่ายๆครับ พอเราเชื่อมต่อเน็ตแล้วเนี่ยเราก็เข้า YouTube นะครับ ก็เล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้เลย สมมติผมจะลองเล่นตัวเพลงก็กดนะครับง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กด
เตรียมช็อป Lazada 66 Mega Wow Sale
นะครับใช้ทุกอย่างฟังก์ชันเดิมได้ของรถยนต์นะครับลองรีกัน skip ad นะครับข้ามไปกดเต็มจอนะครับสามารถทำได้คือจอใหญ่มากนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้สัดส่วนเนี้ยจะขึ้นอยู่กับตัว media ที่เล่นครับว่าเป็นสัดส่วน 16:9 ไหมหรือถ้าเกิดเราเล่นเป็นไซส์ใหญ่ๆ ผมลองเล่นดูนะลองเป็นสักเป็น 21:9 ดูนะครับลองดูสักอันนะมีไหม 21:9 นะครับจึ๊บมันจะยาวเลยคราวนี้ ลองดูนี่ นะครับก็คือเป็นสัดส่วนตามตัววิดีโอของตัวที่เราเล่นเห็นไหมครับก็จะยาวได้มากกว่าผมเปิด resolution สูงๆนะอย่างนี้นะก็จะเต็มพื้นที่มันขึ้นอยู่กับตัวมีเดียที่เล่นว่าเป็นสัดส่วนแบบไหนนะครับตัวแผนที่นะครับก็จะมีอยู่ในตัวเลยครับสามารถเล่นใช้งานได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อมือถือเข้าไปเรียกว่าเป็นการแยกอิสระจากตัวเราเองก็สามารถใช้แผนที่นำทางได้ ทีนี้ความสามารถของจอ Android เองจริงก็สามารถที่จะแบ่งครึ่งหน้าจอได้ประมาณนี้ก็คือแบ่งครึ่งเลยนะครับพื้นฐานที่หลายคนชอบใช้แบ่งครึ่งนะครับแบบนี้ เราแบ่งครึ่งตัวแผนที่ใช้งานพร้อมกันอย่างนี้ได้ผมลองปล่อยเพลงนะครับผมปิดรีเสียงกันทีนี้คอนเซปต์ของรถคันนี้จริงๆยังไม่ได้ทำนะครับแต่ผมบอกว่าเราสามารถทำได้ก็คือว่าถ้าเกิดอยากจะให้จอนี้ส่งภาพไปออกที่จอหลังนะครับรับชมพร้อมกันเนี่ยก็คือสามารถติดตั้งตัวจอแขวนหมอนนะครับและตรงนี้มี HDMI out สามารถส่งภาพให้รับชมพร้อมกัน3จออย่างนี้ก็ทำได้เช่นกันครับ และนี่การอัปเกรดความบันเทิงใน MG Maxus 9 ให้มีความบันเทิงหลากหลายรูปแบบตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากยิ่งขึ้น YouTube Netflix TV Online ตัวนี้สามารถทำให้เชื่อมต่อ 3 จอก็สามารถทำได้ถ้าเกิดใครอยากอัปเกรดคุณภาพเสียงที่เรามีหลากหลายโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างให้เสียงลำโพงต่างๆเนี่ยมีความไพเราะน่าฟังมากยิ่งขึ้นครับ ร้านเราอยู่บนถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อคุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของผม สวัสดีครับ